สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ เป็นสินค้าเซลล์ประจำสัปดาห์นะครับ ขายราคาเท่าทุนหรือต่ำทุนเล็กน้อยนะครับ ไม่สามารถซื้อขายรับแลกเปลี่ยนคืนได้นะครับ แต่สามารถมัดจำติดจองได้หมดนะครับ มัดจำเพียงเล็กน้อยนะครับ จ่ายครบเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดนะครับ สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ Mall นะครับ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ สั่งออนไลน์ได้หมดนะครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครนะครับ ขอบพระคุณครับ สร้อยข้อมือเพชรแท้ ประดับด้วยเพชรเกสร สิบสอง เม็ด หนึ่งจุดหกแปด กะรัต ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความยาว สิบห้าจุดห้า เซนติเมตร หน้ากว้าง เจ็ด มิลลิเมตร น้ำหนักรวม สิบสามจุดแปดศูนย์ กรัม ราคาเซลล์เพียง เจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทครับ เส้นนี้เป็นสร้อยข้อมือเพชรแท้นะครับ ให้เพชรมาเม็ดใหญ่นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สิบสอง เม็ดนะครับ หนึ่งจุดหกแปด กะรัตนะครับ เฉลี่ยเม็ดละ สิบสี่ ตังค์นะครับ เพชรทุกเม็ดขาวสะอาดเล่นไฟดีหมดนะครับ น้ำ เก้าสิบเจ็ด บวกนะครับ ไม่นวลไม่เหลืองนะครับ ให้มาเม็ดใหญ่นะครับ เป็นไซส์ สิบสี่ ตังค์ สามารถนำไปทำหัวแหวนได้สบายๆนะครับ ให้มาด้วยกันถึง สิบสอง เม็ดนะครับ ความหนาของทองคำนะครับ เส้นนี้น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ สิบสามจุดแปดศูนย์ กรัมนะครับ อีกแค่เพียงกรัมนิดๆนะครับ เท่าทองคำหนึ่งบาทนะครับ ให้ดูเพชรใกล้ๆนะครับ เพชรขาวนะครับ ไม่นวลไม่เหลืองนะครับ เป็นเพชรแท้นะครับ เพชรธรรมชาตินะครับ ชิ้นนี้นะครับ ขอปล่อยต่อไปแค่ เจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เป็นราคาเซลล์ราคาโปรโมชั่นนะครับ เพชรเม็ดละ สิบสี่ ตังค์นะครับ สิบสอง เม็ดนะครับ ราคาเพชรนะครับ ตามท้องตลาดนะครับ สำหรับไซส์ สิบสี่ ตังค์นะครับ เพชรน้ำขาวสะอาดเล่นไฟนะครับ น้ำ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด บวกนะครับ พี่ๆเจอแน่นอนครับ ยังต่ำเม็ดละ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทนะครับ คือราคาเฉลี่ยต่อเม็ดนะครับ ที่นี่นะครับ ขายเป็นแค่ราคาเม็ดละ สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หักค่าตัวเรือนทองคำไปนะครับ ตัวเรือนทองคำนะครับ ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ที่เหลือเป็นค่าเพชรนะครับ ตกเพียงแค่เม็ดละ สามพันหกร้อย นะครับ สำหรับเพชรเม็ดละ สิบสี่ ตังค์นะครับ ราคาถูกแบบนี้นะครับ เพชรแท้ เพชรธรรมชาติ ขาวสะอาดเล่นไฟนะครับ พี่ๆหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนครับ พี่ๆสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับ ข้อต่อสวยงามดีหมดนะครับ เข็มตรงสวยงามนะครับ เข็มเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันหมดนะครับ มีตัวล็อกทั้งสองด้านนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เข็มตรงสวยงามดีนะครับ ออกแรงกดเล็กน้อยนะครับ ให้ได้ยินเสียงนะครับ ตัวล็อกใช้ได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ลองดึงให้ดูนะครับ สามารถออกใบเซอร์เพชรเพิ่มเติมได้นะครับ ที่นี่ยืนยันนะครับ ขายแต่ของแท้นะครับ ตรวจสอบได้หมดนะครับ ขอใบเซอร์เพชรได้มีค่าบริการเล็กน้อยนะครับ สามารถขอใบเช็คเปอร์เซ็นต์ทองคำได้หมดนะครับ ยินดีให้บริการหมดนะครับ ชุบล้างทำใหม่ได้หมดนะครับ พี่ๆต้องการชุบ white gold แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับทำให้ฟรีนะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านนะครับ ช่วยยืนยันว่าเป็นงานเพชรแท้งานตัวเรือนทองคำนะครับ สามารถตรวจสอบได้หมดตามที่แจ้งไปนะครับ มัดจำติดจองได้หมดนะครับมัดจำวันนี้เพียงเล็กน้อยจ่ายครบอีกทีเดือนหน้าเดือนครึ่งสองเดือนได้หมดไม่มีปัญหานะครับ ขอย้ำนะครับ น้ำหนักชิ้นงาน สิบสามจุดแปดศูนย์ กรัม ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าตัวเรือนทองคำนะครับ ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ที่เหลือเป็นค่าเพชรนะครับ ที่อื่นขายเม็ดละ ห้าพัน ถึง หกพัน ที่นี่ขายแค่ สามพันหกร้อย บาทนะครับสำหรับเพชรไซส์ สิบสี่ ตังนะครับ ที่ขาวสะอาดเล่นไฟนะครับ น้ำ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด บวกนะครับ มัดจำติดจองได้นะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่อยู่กทมนะครับ สามารถรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอ นะครับ ส่วนที่พี่ท่านไหนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้หมดนะครับ สินค้าทุกชิ้น ส่งรับประกัน อี เอ็ม เอส นะครับ ซื้อวงเงินรับประกันคุ้มครองหมดนะครับ มั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ มารับที่ร้านได้นะครับ ร้านอยู่แม่กลอง เปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ ต้องนัดล่วงหน้า เนื่องจากไม่ได้อยู่ประจำร้านนะครับ วิ่งส่งงานตลอดนะครับ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ